โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Level 8 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์นะ แล้วในคลิปนี้ผมจะมาทำการแจ้งเกิดให้กับ ID ตัวร้ายของผม ด้วยการปั้น Ranger ขึ้นเป็นร่าง 9 ดาว max ในเลเวลที่น้อยที่สุดในเกม LINE Rangers นะครับผมทุกคนทางบ้านลองนึกภาพตามผมดูนะว่าการที่เราจะปั้น Ranger ให้กลายเป็น 9 ดาว max ได้แต่ละตัวเนี่ย มันจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ และจะต้องมีเลเวลเท่าไหร่บ้างนะครับผมทุกคนแต่ว่าในวันนี้ ผมKORNSUSผู้เกิดมาเพื่อ run วงการเกม LINE Rangers แล้วในคลิปนี้ผมจะทำการทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีไม่ว่าจะเป็นทางด้านเงิน หรือว่าจะเป็นทางด้านเวลานะครับผมทุกคนเพื่อทำให้คอนเทนต์นี้ของผมเนี่ยมันสามารถทำสำเร็จได้นะ แล้วคลิปนี้เนี่ยนะผมอาจจะต้องใช้เงินมหาศาล แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการอัดมากกว่า 7 วันนะครับผมทุกคนเพื่อทำให้คลิปนี้มันสำเร็จ แล้วในตอนนี้ผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับผมทุกคนที่ผมเนี่ยจะทำการแจ้งเกิดให้กับ ID นี้ ผมขอทำการเติมแพ็คก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนถ้าวงการเกม LINE Rangers ไม่มีผมแล้วใครจะเป็นคน run วงการวะ ก็คือผมเนี่ยขอปิดเลขบัตรเครดิตเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวผมเองนะในตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการตัดภาพไปตอนที่ผมเนี่ยรูดแพ็คเสร็จเลยละกันนะ แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการรูดแพ็คที่จะทำให้ ID ผมเนี่ยสามารถไปถึงเป้าหมายได้แล้วนะครับผมทุกคนแพ็คแรกนะก็เป็นทางด้านแพ็คสุ่มรับ Ranger ธาตุแสงมืดนะ ผมบอกก่อนเลยนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยรูดไปประมาณ 4-5 แพ็คไปแล้วในตอนนี้ แต่ว่ายังไงมันก็ไม่พอแน่นอนคลิปนี้เนี่ยมันต้องเติมเพิ่มอีกเยอะมากๆเลย ถ้าขาดอะไรผมก็จะเติมยัดต่อเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวรอดูแพ็คแรกนะครับผมทุกคนเป็นทางด้านแพ็คสุ่มรับ Ranger ธาตุแสงมืดเดือนพฤษภาคม ก็จะมี Ranger ธาตุแสงมืดอยู่ในตู้นี่นะ โอกาสที่เราจะได้รับ Ranger ตัวดีๆเนี่ยนะก็คือครึ่งครึ่ง Ranger ตัวที่ผมต้องการมากที่สุดก็เป็นทางด้านแซลลี่พิชเชอร์นะครับผมทุกคนส่วนตัวอื่นเนี่ยผมโคตรเฉยจนถึงขั้นไม่อยากได้เลยด้วยซ้ำไปนะบาวมายากลเนี่ยผมน่าจะมีอยู่แล้วนะครับผมทุกคนสำหรับทางด้าน ID นี้ ผมต้องการแซลลี่พิชเชอร์เท่านั้นนะครับผมทุกคนเพราะว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยสามารถ reset skill ได้ด้วย แล้วก็เป็น Ranger ตัว meta อยู่ด้วยนะในตอนนี้ ผมขอทำการ เปิดกล่องนี้ก่อนละกัน หีบสุ่ม Ranger ตัวจุติทั้งหมด 10 ชนิด แล้วตู้นี้เนี่ยมันเป็นตู้ที่สำคัญที่สุดสำหรับ ID ของผมในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ามันเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ผมเนี่ยนะได้รับ stage จุติมาแบบที่ไม่ต้องรอถึงเลเวล 90 นะครับผมทุกคนคือถ้าผมเปิดได้ Ranger ตัวจุติไม่ซ้ำกันเลยเนี่ย ผมบอกเลยนะว่า ID ของผมคือโคตรเกิด แต่ถ้าเปิดไม่ได้ตัวที่ผมต้องการ ผมอาจจะต้องไปรอยันเลเวล 90 แล้วก็ไปนั่งจับ stage จุตินะ โอเค ผมขอทำการเปิดเลยละกัน ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอจังหวะนี้ เอาตัวหลากหลายหน่อย โอเค สวย ไม่ซ้ำ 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 โอ้แฟรงกี้มาว่ะ ก็ ถือว่าได้ซ้ำมา สองคู่นะ ก็เป็นทางด้านไออลิสไซเลนแล้วก็ทางด้านไอแฟรงกี้นะผมทุกคนผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมจะสามารถทำรีวายของผมได้หรือเปล่า แต่ว่าในตอนนี้ผมขอทำการเปิดหีบ Ranger 8 ดาวก่อนเลยละกันนะ คือผมต้องบอกกับทางบ้านก่อนเลยนะครับผมทุกคนว่าคลิปนี้เนี่ยผมยังเลือกไม่ได้ว่าผมจะปั้น Ranger ตัวไหน ขึ้นเป็นร่าง 9 ดาว max นะ แต่ว่าถ้าตัวไหนของครบแล้วมันพร้อมมากๆเนี่ยผมก็จะทำการปั้น Ranger ตัวนั้น แต่ว่าในจังหวะนี้ผมขอรับแซลลี่พิชเชอร์มาอยู่ในการครอบครองก่อนเลยละกันเปิดกล่องละพันน่ะ เฮ้ย โอ้ทางบ้าน ไอ้กรแม่งเสียรอยยิ้มเลยว่ะ โอ้1,000ผม แล้วแพ็คต่อไปที่ผมได้ทำการเลือกเติมนะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านแพ็กเกจอัปเกรด Ranger นะ คือแพ็คนี้เนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญมากๆในการที่ผมจะทำ Ranger 9 ดาว max ในเลเวลที่น้อยที่สุดนะครับผมทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยนะจะได้รับไอทางด้านหินปลดผนึกนะ แล้วก็ได้รับทางด้านน้ำยาด้วยนะครับผมทุกคนคือมันเป็นหัวใจสำคัญมากๆที่จะทำให้ดีของผมเนี่ยสามารถอัพ Ranger ขึ้นเป็นร่าง 9 ดาวได้ แต่แพ็คที่โคตรสำคัญอีกหนึ่งแพ็คนะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านหินปลุกพลัง คือแพ็คนี้เนี่ยถ้าผมไม่เติมไม่สามารถทำได้เลยนะครับผมทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยนะจะได้รับน้ำยาอะไรจากไอ้พวกนี้นะ แล้วก็ได้รับทางด้านหินธาตุเลย แล้วผมคำนวณเนี่ยมันจะสามารถปั้น Ranger ขึ้นเป็นร่าง 9 ดาว max ได้ 1 ตัวพอดี ถ้าผมเติมแพ็คนี้ 2 ครั้งในเดือนนี้ แล้วในคลิปนี้มันก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมทุกคนที่ผมเนี่ยนะจะทำการเลือกปั้น Ranger 1 ตัวในทีมของผม ขึ้นเป็นร่าง 9 ดาว max นะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมขอดูก่อนเลยละกันนะว่า Ranger ตัวไหนเนี่ยมันพร้อมเพียงมากที่สุดนะ Ranger ตัวแรกก็เป็นทางด้านไมกี้หรือว่ามันจีโร่นะครับผมทุกคนก็คือแผนของผมเนี่ยนะ ผมจะทำการสลับ Ranger ขึ้นเป็นร่าง hyper แล้วอัพขึ้นเป็นร่าง 9 ดาวไปเลยนะครับผมทุกคนเพราะว่า ID ของผมเนี่ยเลเวลมันยังน้อยอยู่ไอ้พวกวัตถุดิบอะไรพวกนี้คือ แทบจะไม่ต้องหวังเลยนะห้องทดลองนี่คือยังไม่เปิดเลยนะ แล้วในตอนนี้เราก็มาลุ้นของไมกี้กันเลยละกันนะครับผมทุกคนว่ามันครบหรือเปล่า อ้าวเศร้าจัดขาดหมูดำคุโรบุตะ1ตัวนะครับผมทุกคนถ้าเกิดมีหมูดำนะ ผมบอกเลยว่าผมสามารถอัพไมกี้ขึ้นเป็นร่าง 9 ดาว max ได้ในคลิปนี้นะ แล้ว Ranger ตัวต่อไปก็เป็นทางด้านบาวอาดูบิสนะครับผมทุกคนเดี๋ยวขอส่องก่อนว่าขาดอะไร โอ้โห หมูดำคุโรบุตะ แม่งเล่นงานในกอแล้วไง วงการเกม LINE Rangers ผมบอกเลยนะว่าแผนนี้แสบจัดนะสำหรับทางด้านแพ็ค 999 บาท แล้วเปิดไม่ได้ตัวจุติครบด้วยนะ แล้วประเด็นคือเปิดกล่อง Ranger ได้รับไอมูลหิมะคือแบบแสบแผลจัด แล้ว Ranger ตัวต่อไป ตัวนี้ต้องได้แล้วแหละ เอเลนซีเยเกอร์ ลูกรัก KORNSUS ดูสิ เฮ้ย ไอลิงคัดไอลิงจอดจ๋อ โอ้โห เศร้าเลยนะครับผมทุกคนไอกรซึมว่ะ โอเค ตัวต่อไป ฟรีเลน ดูดิ โอ้โห ฟรีเลนขาดเยอะเลย คลิปนี้หวยน่าจะออกที่รีวายแอคเคิลแมนนะ เดี๋ยวผมเนี่ย ขอทำการเริ่มฟาร์มเริ่มดันเลเวล ID นี้ก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ ID ของผมเนี่ยมันเริ่มมีของแล้วละกันนะ โอเคครับ แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ไปทำการฟาร์มของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนผมจะทำการกดรับทุกอย่างที่ผมฟาร์มนะ แล้ว quest ที่เหลือเนี่ยก็เหลือแค่ login เท่านั้นนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอกดเลือกทุกอย่างที่มันสำคัญต่อการอัพ Ranger ขึ้นเป็นร่าง 9 ดาว max ก่อนเลยละกันนี่ หีบปลดผนึกธาตุนะครับผมทุกคนผมทำการลูดธาตุไฟไปเลย 3 อันนะมันสำคัญมากที่จะทำให้รีวายผมเนี่ยขึ้นเป็นร่าง 9 ดาว max แล้วส่วนกล่องหีบวัตถุดิบเหรอ อันนี้ผมน่าจะต้องเลือกเป็นสายว่องไวนะ เพราะว่ารีวายผมเนี่ยมันเป็นสายว่องไวนะครับผมทุกคนในตอนนี้เนี่ยนะ ผมได้มาอย่างละ 15 อันแล้วนะครับผมทุกคนแล้วผมเนี่ยก็ไปกดรับจาก ทางด้านแพ็คหินปลุกพลังอีกเดี๋ยวผมขอกดรับให้หมดก่อนตอนนี้ โอเคหูแค่กบนี่ก็ท่วมเลยนะ ผมน่าจะปั้น Ranger ขึ้นเป็น8 ดาว ultra อีกตัวเลยนะครับผมทุกคนแล้วในตอนนี้ ผมก็รับหินธาตุไฟมาทำให้หินธาตุไฟในไอเดียของผมในตอนนี้มันมีทั้งหมดประมาณ 35 อัน ถ้าผมเติมแพ็คหินปลุกพลังอีกสักรอบเนี่ยนะ ผมบอกเลยว่าผมยังไงก็สามารถทำ Ranger ขึ้นเป็นร่าง 9 ดาว max ได้นะ ก็บอกเลยนะครับผมทุกคนว่าคลิปนี้ผมเสียหายหลายบาท แต่ว่ายังไงผมก็ต้องทำให้ได้นะ แล้วในคลิปนี้ ปัญหามันยังไม่หมดแค่นี้นะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยจะต้องทำการหาทองให้ครบ 16 ล้านด้วยนะครับผมทุกคนในการอัพ Ranger ขึ้นเป็นร่าง 9 ดาว โอ้โหแพ็คขนนกแม่งคุ้มจัดเลยว่ะโอเค ตอนนี้ผมกดรับของทุกอย่างแล้วนะครับผมทุกคนแล้วก็เหลือแค่ login ให้แพ็คเนี่ยมันหายไปแล้วผมก็ทำการซัดอีกรอบนะโอ้โหแพ็คนี้โคตรคุ้มนะครับผมทุกคนสำหรับทางด้านแพ็คต้อนรับกลับมานะ ถ้าเกิดใครที่เพิ่งจะกลับมาเล่นเนี่ยเป็นแพ็คเดียวที่ผมไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆนะผมทุกคนได้ทั้งเกียร์ได้ทั้งกล่องสุ่ม Ranger ตัวเทพๆนะครับผมทุกคนอ่านแล้วในตอนนี้โหแพ็ค comeback แม่งให้ของโคตรเยอะเลยว่ะโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยตัดภาพไปที่อาทิตย์ข้างหน้าเลยละกันนะครับผมทุกคน แล้วในตอนนี้เวลาก็ผ่านไปอีกหลายวันมากเลยนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยนะได้ทำการล็อกอินบ้างลืมล็อกอินบ้างแต่ว่าผมไม่เคยลืมที่จะทำการเติมเพื่อแจ้งเกิดให้กับ ID นี้ผมได้ทำการซัดแพ็กกบ9ดามเพิ่มไปอีกแพ็คหนึ่งแล้วนะครับผมทุกคนแล้วก็ซัดแพ็คพวกกบเล็กกบน้อยอะไรอย่างนี้นะผมเอาหมดเพราะผมต้องการกบเขียวกบแดงเพื่อมาทำทีมของผมต่อแล้วส่วนแพ็คหินปลุกพลังเนี่ยผมก็เติมเพิ่มไม่มีขาดนะครับผมทุกคนบอกเลยว่าคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่ยาวนานมากสำหรับผมแล้วมันก็เป็นคอนเทนต์ที่สำคัญมากเพราะว่าผมเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงโลกของเกม LINE Rangers นะแล้วในตอนนี้นะครับผมทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการเติมเงินไปเยอะมากทำให้ผมเนี่ยมีการ์ดกาชาสูงถึง75ใบ76ใบ ตอนนี้ผมลังเลมากเลยเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยถ้าผมได้รับบาวล็อกกับยมทูตมาอยู่ในการครอบครองด้วยการ์ดกาชานะโอเคครับผมขอทำการแต่แบบ แม่งพูดยากว่ะว่าเราจะเอาบาวล็อกหรือยมทูตดีคือแม่งดีพอๆกันนะมันคือ2ตัวที่สำคัญมากๆแต่ผมขอเลือกบาวล็อกก่อนละกันนะเพราะว่าทีมของผมเนี่ยยังต้องการ damage อยู่โอเคครับ75การ์ดกาชาผมจะสามารถทำสำเร็จได้หรือเปล่าเปิด โอเค ก็เปิดแบบชิลๆนะครับผมทุกคนสำหรับทางด้านคลิปนี้การ์ดกาชาเนี่ยผมไม่อยากหวังอะไรผมแบบไม่อยากหวังอะไรมันมากนะเพราะว่าถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะโอ้ย แม่งเอ้ยตกใจไปครึ่งวิโอเคเปิด โอเคคนนี้เล่นน้ำมาหน่อยเพื่อนผมเห็นในกลุ่มแม่ง5การ์ด10การ์ดแล้วก็น้องทางบ้านหลายคนนะแบบส่งภาพมาแอคกับทางด้านช่องKORNSUSของเราส่งภาพมาในเพจว่าพี่กรณ์อุ้ย กูแอคบ้างกูแอคบ้างจังหวะนี้โอเค ไอ้กรณ์ได้เกิดวู้ตรงนี้ดิเพื่อน เกลือ คือผมเกลือลูเดียสกับซิลฟี่ไปเดือนที่แล้วนะหมดไปหลายพันบาทมากนะแต่ว่ามันไม่ได้เลยแล้วผมก็ไม่อยากจะเปิดถึง 9,000 รูบี้ด้วยเพราะว่ามันจะแพงเกินไปแต่ว่าสำหรับบาวล็อกตัวนี้เนี่ยผมว่ามันสามารถทดแทน2ตัวนั้นได้เลยนะโอเคครับผมขอทำการเอาบาวยมทูตมาอยู่ในการครอบครองอีกตัวเปิด โอเคเปิด ไอ้ก่อนแม่งมีรอยยิ้มเฉยเปิด แล้วก็เลี้ยวหน้าต่อไม้แม่งภาพฉายซ้ำซากจัด โอเคฐานยามไหมมาหน่อยเปิด โคนี่ฝาแฝดว่ะโอเคตอนนี้ผมหยุดยิ้มไม่ได้เลยว่ะไม่รู้เป็นไรว่ะทางบ้าน โอ้โห โคตรเท่ตอนนี้ทีมของผมได้รับเรนเจอร์ตัวบาวล็อกมาอยู่ในการครอบครองเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะผมว่าผมน่าจะต้องเอาหมากลุกออกแล้วบาวล็อกไปยืนแอคฐานดีกว่าว่ะจังหวะนี้คือทีมผมแม่งเกิดจัด โอเค คือตอนนี้ทีมของผมเนี่ยมันสวยขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการ login เรื่อยๆนะตอนนี้ผมยังขาดหินปลุกพลังอยู่อีก1เม็ดคือผมจะต้องเติมเพิ่มอีกประมาณ1แพ็คนะแล้วก็ไอ้พวกน้ำยาอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าผมไปกดรับจากแพ็คหินปลุกพลังที่ผมเติมไปล่าสุดเนี่ยมันจะสามารถอัพได้พอดีนะครับผมทุกคนแล้วแพ็คกบ9ดาวที่ผมได้ทำการเติมไปวันนี้เพิ่มไปอีกเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยมีกบ9ดาวอ่ะ1ตัว แล้ว2ตัว3ตัว4ตัว4ตัวพอดีเลยนะครับผมทุกคนมันทำให้ผมเนี่ยสามารถอัพรีวายขึ้นเป็นร่าง9ดาวได้แล้วนะตอนนี้เนี่ยมันเหมือนระเบิดเวลาที่จะต้องนับเวลาถอยหลังประมาณ 1-2 สัปดาห์ได้แน่นอนคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยใช้ระยะเวลาอัดเป็นเดือนนะก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับทางด้านช่องKORNSUSของเราด้วยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ของผมเนี่ยมันเริ่มเบิ่มๆเลยละกัน แล้วในตอนนี้ก็ตัดภาพไปที่อีก1สัปดาห์เกือบ2สัปดาห์นะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยนะได้ทำการเติมแพ็คหินปลุกพลังแพ็คสุดท้ายสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนในตอนนี้ผมสามารถอัพรีวายแอคเคิลแมนของผมเนี่ย ขึ้นเป็นร่าง9ดาว max ได้แล้วเอ้ย หินปลุกพลังมันยังไม่เข้าว่ะ แล้วในตอนนี้หินปลุกพลังของผมเนี่ยมันก็ได้เข้าแล้วนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยทำการออกเกมแล้วก็เข้าเกมใหม่มานะแต่ว่าสิ่งที่ยากไม่แพ้กันเลยนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยนะจะต้องทำการหาทองของผมให้ครบ 15,450,000 นะครับผมทุกคนแล้วก็ต้องหาเผื่อไว้อีก1ล้านด้วยนะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องทำการเอาเรนเจอร์ไปใส่ให้รีวายของผมเนี่ยขึ้นเป็นเลเวล180ผมบอกเลยนะครับผมทุกคนว่าการที่เราจะทำลายสถิติโลกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วการหาทองสำหรับผมเนี่ยมันยากมากนะเดี๋ยวขอเปิดราคาทองให้กับทางบ้านให้ดูก่อน 840,000 ทองราคา200 รูบี้เพื่อนโคตรแพงแพงจนแบบว่าผมคิดว่ามันไม่คุ้มเลยสักนิดเดียวนะครับผมทุกคนแต่ถ้าถามว่าผมต้องเอาไหม ผมว่าจังหวะนี้ผมขอเลือกอีกเส้นทางหนึ่งละกันนะคือมันได้ทองน้อยกว่าเยอะเลยแต่ว่ามันสบายใจผมนะครับผมทุกคนก็คือถ้าผมขายเรนเจอร์ใช่ไหม1ตัวเนี่ยผมจะได้ทั้งหมด 38,000 ทองแต่ว่าผมจะเอา 1,200 รูบี้นี้แทนที่ผมเนี่ยจะเอาไปซื้อทองนะผมจะเอาไปทำการเปิดกาชาตู้ collabo ดิจิมอนเอดเวนเจอร์นะครับผมทุกคนก็คือ ผมทำคอนเทนต์นี้มานานขนาดไหนตู้กาชาแสงมืดเมื่อหลายนาทีที่แล้วที่ทางบ้านได้ดูในคลิปผมไปเนี่ย กับตู้กาชาในตอนนี้ที่เหลืออยู่ 22 วันเนี่ยมันห่างกันประมาณ 10 เกือบ 20 วันได้นะครับผมทุกคนต้องบอกตามตรงเลยว่าคอนเทนต์นี้ผมใช้ระยะเวลาในการทำนะจะนานแทบจะ ที่สุดแล้วนะถ้าเกิดนับเป็นคลิปเดียวนะครับผมทุกคนโอเคผมขอทำการใช้การ์ดกาชาเปิดก่อนเลยละกันเปิด เอาหน่อยเพื่อนจังหวะนี้ตัวกากกลายเป็นทอง ถ้าตัวเก่งกลายเป็นตัวปั้นแค่นั้นแหละเพื่อน เปิด โอ้โห กลายเป็นทองเกลี้ยง แล้วจังหวะนี้ 1,200 ruby กับตู้กาชาไม่ buff ใครจะอยู่แล้วใครจะไปผมขอทำการใส่ก่อนเลยละกันเปิดไทกี่มา เอาหน่อยเพื่อน โอ้ เอ้ย โอ้โห รอบแรก วงการเกม LINE Rangers เอาไอ้กอนแล้วไง เปิด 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 โอ้โห รู้เรื่อง ก็บอกเลยนะครับผมทุกคนว่าแผนนี้ค่อนข้างแสบนะ ruby นี่มันสำคัญต่อผมมากนะผมทุกคนถ้าผมเปิดไม่ได้ตัวดีๆ ผมน่าจะต้องหันไปทำการซื้อทองแล้วแหละจังหวะนี้คือผมเนี่ยอยากจะได้ตัวดีๆด้วยนะ นอกจากทองอย่างเดียวนะครับผมทุกคนสำหรับทางด้าน ID นี้ ขอทำการลุยต่อเลยละกันเปิด เปิด เปิด โอ้ เอาหน่อย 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 ขอเสียงกรี๊ดหน่อย โอ้โห แม่งได้เสียงร้องไอ้กรแทนว่ะ 1,200 ruby ผมแม่งเอ้ยเก็บมาตั้งนาน โดนคลิปนี้ โอเคครับ จังหวะนี้ผมจะไม่ทำการเก็บตัวอะไรที่เป็น 7 ดาวเอาไว้เลยแม้แต่ตัวเดียวแม้แต่ลีโอนาร์ดด้วยนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดผมขายลีโอนาร์ดเนี่ย มันจะคุ้มค่าหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูราคากันโอ้4.7 ล้านว่ะ มันท่วมจริงๆ แล้วในตอนนี้ผมก็มีทองทั้งหมด 11 ล้าน6แสนทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนในตอนนี้ แต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอในการที่ผมเนี่ยจะอัพรีวายแอคโคแมนของผมอยู่ดี แต่ว่าสมองส่วนความมืดของผมเนี่ยมันสั่งให้ผมต้องทำในสิ่งที่มันเลวร้ายที่สุด แล้วก็ไม่มีใครเขาทำกันนะครับผมทุกคนโอเค ผมเนี่ยนะจะทำการเติม ruby แล้วก็ซื้อทองนะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการใส่ก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนจังหวะนี้ แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติม ruby แพ็ค988 ruby กับอีก 26 ruby เพิ่มไปนะครับผมทุกคนจังหวะนี้เนี่ยยังไงมันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ เพราะว่าเราต้องการทองเพียงแค่ 15 ล้านเท่านั้น ผมขอทำการเอา ruby ที่ผมเพิ่งเติมเงินมาประมาณเกือบ 2,000 บาทซื้อทองจำนวน 5 ล้านนะ ผมใส่สุดอยู่แล้วนะครับผมทุกคนจังหวะนี้ โอเค มา แค่นี้แหละ ในตอนนี้ผมกำลังจะสร้างตำนานของเกม LINE Rangers นะครับผมทุกคนก็คือในตอนนี้กิลเนี่ยนะยังไม่เปิดเลยนะครับผมทุกคนแต่ว่า ID ของผมเนี่ยมัน bug อะไรสักอย่างเนี่ยผมกดไปที่จุดแลกเปลี่ยนใช่ไหมมันขึ้นของของกิลไว้ซื้อเฉยเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวลองดูดิว่าซื้อได้จริงหรือเปล่านะก็คือในตอนนี้ผมขอแลกเป็นแชมเปญละกันนะโอ้โหแม่งซื้อได้กูโดนแบนปะเนี่ยก็คือทางบ้านหลายคนเนี่ยถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะเลเวลประมาณสัก20 30 40อะไรประมาณเนี้ย ลองกดเข้ามาในนี้ดูนะครับผมทุกคนคือเราไม่จำเป็นต้องเลเวล 50 เราก็สามารถเข้าที่ร้านค้ากิลได้นะ แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการช้อปปิ้งแชมเปญมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับผมทุกคนแล้วจังหวะแห่งประวัติศาสตร์ก็กำลังจะเกิดขึ้นนะ ผมกำลังจะทำการปั้น Ranger ขึ้นเป็น 9 ดาวในเลเวลที่น้อยที่สุด เลเวล 41 บอกเลยว่า run วงการรีวายแอคโคแมนจัดไปปึ้ง เรียบร้อยมาหน่อย ความสามารถ โอ้โห ความสามารถโคตรติ่มเลย แต่ว่าไม่เป็นไร จังหวะนี้แค่ 9 ดาวมันก็มากพอแล้วนะครับผมทุกคนเลเวล 41 ใครจะทำได้ แล้วผมบอกเลยนะครับผมทุกคนต่างชาติที่เข้ามาดูคลิปนี้ Thailand Number One by KORNSUS ไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้นะครับผมทุกคนของวงการเกม LINE Rangers นะ แล้ว กบ 9 ดาวไปไหนตวงวะ โอเค เหมือนว่าผมเนี่ยจะลืมสลับสายกบ 9 ดาวนะครับผมทุกคนผมขอทำการสลับสายกบก่อนเลยละกันนี่มันมีตัวหนึ่งนอกคอก แล้วตอนนี้ ruby ของผมเนี่ยมันก็หมดพอดีเลยนะครับผมทุกคนแต่ว่าสิ่งที่เราได้มาคือรีวายแอคโคแมนของผม จะทำการได้รับกบ 9 ดาวทั้งหมด 4 ตัวเข้าไปอยู่ในร่างกายของมัน โอเค แต่ว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนะ เมื่อกี้นี้เนี่ยหลายคนก็น่าจะเห็นว่าผมเนี่ยทำท่าจะขาย Ranger แต่ว่าผมไม่ได้ขายนะครับผมทุกคนผมกลับเลือกที่จะเอา ruby เนี่ยไปซื้อทองแทนแล้วก็เก็บ Ranger พวกนั้น ไว้เพื่อเป็นวัตถุดิบในการปั้นรีวายแอคโคแมนของผมนะ โอเค ผมขอทำการเอาทุกอย่างใส่เข้าไปให้รีวายผมก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคน แล้วในตอนนี้รีวายแอคเคิลแมนของผมกำลังจะกลายเป็นร่าง 9 ดาว max แล้วนะครับผมทุกคน โอ้โห แม่งเอ้ย มันเหมือนยกภูเขาออกจากอกกับทางบ้าน คือผมได้ complete ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมตั้งเป้าเอาไว้นะ ก็คือการที่ผมเนี่ยจะกลายเป็น ID level น้อยที่สุดที่มี Ranger ร่าง 9 ดาว max นะ แล้ว ID นี้ของผมก็สามารถทำสำเร็จได้นะครับผมทุกคนโดยที่กิลเนี่ยยังไม่เปิดด้วยซ้ำไป คือโอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ยมันโคตรน้อยแทบจะน้อยต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะครับผมทุกคนที่มันจะเกิดขึ้นได้แบบนี้นะต้องบอกกับทางบ้านก่อนเลยเอางี้ดีกว่าผมขอมอบ challenge ที่มันท้าทายกับทางบ้านละกันนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะได้ ID นี้ไปแบบฟรีๆนะ ถ้าคุณสามารถทำ Ranger ร่าง 9 ดาว max หรือว่าร่างทองได้ ภายในเลเวลที่น้อยกว่าผม ก็คือเราจะต้องทำให้เลเวลต่ำกว่าเลเวล 42 นะ คือทำยังไงได้ให้ต่ำกว่านี้นะครับผมทุกคนผมจะทำการยก ID นี้ให้กับคุณแบบฟรีๆเลยคุณดูตัวดิ ไมกี้ เอเลน ลีวาย แอคโคแมน บาวล็อก อดูบิส ไททันครบ โอ้โห โคตรสวย คือมันสวยมากๆนะสำหรับทางด้าน ID นี้เดี๋ยวผมเปิดเกียร์ให้ดูด้วย นี่เกียร์ผมซัดมาหมดแล้วนะครับผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นเกียร์โจมตีโดนแน่นอน หรือว่าจะเป็นเกียร์เลี้ยวหนาดนะ คือผมก็ถอยมาให้รองเท้ามี10กว่าคู่คือแบบพร้อมเล่นมากๆอ่ะถ้าเกิดใครที่ชนะ challenge นี้ของผมลงได้ผมจะยกให้คุณแบบฟรีๆเลยนะครับผมทุกคนคุณยังมีเวลาถึงวันที่ 7 กรกฎาคม ปี 2567 นะ ผมบอกเลยว่าระยะเวลา 1 เดือนหลังจากที่คลิปนี้ on air ไปเนี่ย ถ้าใครทำสำเร็จทุกคนในนี้เป็นสักขีพยานนะ ผมจะจัดการมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่ให้กับคุณด้วยนะครับผมทุกคนเพราะว่าถือว่าพวกเราเนี่ยมา run วงการเกม LINE Rangers ไปพร้อมกันนะ ผมบอกเลยว่า ID นี้ ผมเสียหายมันหลายโอ้ แม่งถ้าพูดถึงเรื่องมูลค่าเงินกับรายได้ที่จะได้จากคลิปนี้มันต่างกันฟ้ากับเหวเลยนะครับผมทุกคนผมว่ามองดูนะจากยอดวิวของคลิปนี้ผมว่าไม่ข้าม300ว่ะแต่ว่า ผมเติมเงินไปผมทุ่มเทเก็บทรัพยากรทุกอย่างมาหลายเดือนจนกว่ามาถึงตอนนี้เนี่ยหมดไม่ต่ำกว่าหมื่นโอ้หมื่นน้อยไปว่ะแม่ง 15,000 20,000ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมทุกคนกับระยะเวลาที่ผมสูญเสียไปอย่างมหาศาลเพื่อให้เกิดภาพนี้เกิดขึ้นมานะ ทีนี้ทางบ้านก็ไม่ต้องไปตัดต่อกันอีกแล้วนะครับผมทุกคนแบบว่าเอาเลเวลน้อยๆ แล้วก็มี Ranger ร่าง 9 ดาว max อันนี้คือภาพจริงแบบ real time เลเวล 42 มี Ranger รีวายแอคโคแมน max เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะสำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขาย ID เกม LINE Rangers หรือสำหรับใครที่จะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คก็อย่าลืมคิดถึงทางเพจKORNSUSของเรานะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกันนะ